ผมประสบความสำเร็จนี่ผมไม่ใช่ คนที่เข้าวัดนะ <laughs> ต้องขอโทษทีนะครับ นะขอโทษหลวงพี่ด้วยนะครับ <laughs> ไม่ได้เข้าวัดหลวงพี่บอกทำไมไม่เคยเข้าวัดเลย นะฮะก็เข้าบ้างนะครับตามตามเวลา ส่วนมากผมจะไม่ได้ค่อยเข้าแต่ผมจะนั่งสมาธิที่บ้านนะ ผมจะนั่งสมาธิคือเราจะภาวนา พระเดินผ่านหน้าวัดผมก็ใส่บาตร ไม่เข้าวัดสำเร็จได้ไหมคะโค้ชได้ครับ ได้ครับ อ่าสำเร็จได้ยังไงครับไม่เข้าวัดนะฮะ ทำบ้านให้เป็นวัดสิครับ <laughs> งงไหมครับเป็นวัดพ่อกับแม่เป็นพระอรหันต์อยู่ที่บ้าน นะฮะลูกเป็นเณรน้อยนะครับ <laughs> เราก็เป็นพระ อีกองค์หนึ่ง ทำบ้านให้เป็นวัดทำความเคารพกันทุกครั้งครับเห็นพ่อเห็นแม่เนี่ยก็ต้องเออเหมือนเราเป็นพระผู้น้อยนะครับเห็นพระอรหันต์เราก็ต้องกราบไหว้ท่าน นะเห็นเณรน้อยเราก็เอ็นดูลูกหลานคือเณรน้อยก็เอ็นดูเขาแค่นั้นเองครับ ก็ทำแค่นี้ครับสบายสบายครับมันง่ายๆครับทำบ้านให้เป็นวัดสร้างบ้านให้เป็นวิมานนะครับให้เป็นวัดให้ได้มีแต่ความเมตตาอารีเอื้ออาทรต่อกัน บ้านเราก็จะมีความสุข นะฮะ ได้นะครับนั่งสมาธิไม่ต้องไปนั่งที่วัดก็ได้ครับมีห้องพระเล็กๆหรือหิ้งพระเล็กๆนะฮะก็นั่งต่อหน้าท่านอธิษฐานจิตตรงนั้นเลยทำจิตใจให้เบิกบานทำจิตใจให้สบายนะฮะ อธิษฐานจิตสั่งจิตทุกวันทุกครั้งนั่งสมาธิถ้านั่งสมาธิจิตเราจะสงบนะ ผมแนะนำเลยนะครับผมประสบความสำเร็จนี่ผมไม่ใช่ คนที่เข้าวัดนะ <laughs> ต้องขอโทษทีนะครับ นะขอโทษหลวงพี่ด้วยนะครับ <laughs> ไม่ได้เข้าวัดหลวงพี่บอกทำไมไม่เคยเข้าวัดเลย นะฮะก็เข้าบ้างนะครับตามตามเวลา ส่วนมากผมจะไม่ได้ค่อยเข้าแต่ผมจะนั่งสมาธิที่บ้านนะ ผมจะนั่งสมาธิคือเราจะภาวนา พระเดินผ่านหน้าวัดผมก็ใส่บาตร นะฮะก็ทำบ้านให้เป็นเป็นวัดซะ นะเอาพ่อแม่เป็นพระอรหันต์เราก็เป็นพระผู้น้อยลูกลูกก็เป็นเป็นเณรน้อยน่ารักนะฮะ อยู่ด้วยความ สุข อยู่ด้วยมีความสุขครอบครัวก็มี มีความสุขแล้วนะฮะ ความสุขจะเชื่อมต่อกับความสำเร็จ มันก็จะใกล้ๆกันสังเกตคนที่มีความสุขนะจะเป็นคนรวยนะ คนที่มีความทุกข์จนกินเหล้านะฮะ <laughs> นี่จะมีแต่ความทุกข์นะฮะความทุกข์จนอยู่ตลอดเวลา ทำจิตใจให้เบิกบาน แล้วคุณจะมีความสุข โอเคเนาะนะครับฝากถามมาได้เลยนะครับใครอยากรู้เรื่องไหนนะฮะ พอดีไม่ใช่คนพุทธได้ครับ ได้ครับไม่ใช่คนพุทธก็ได้ครับอธิษฐานขอจาก พระผู้เป็นเจ้า เพราะจิตใต้สำนึกของเราคือ คือคือจิตจักรวาล นะฮะพระเจ้าท่านอยู่ในในจิตใต้สำนึกของเราอยู่แล้วอยู่ที่เราครับขอท่านได้เลยนะฮะ โอเค อีกคำถามหนึ่งนะครับ เบอร์สิบช่วยรักษามดลูก รักษาเนื้องอกในมดลูกสามเซนได้ไหม และตกขาวจะหายไหม ช่วยได้นะครับ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเป็นถึงเป็นเนื้องอกในมดลูกนะ เป็นมะเร็งปากมดลูก ช่วยได้นะนะครับ เป็นตกขาวก็ช่วยได้ เอาไปทานครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะ โอเค แต่ก่อนหนูอธิษฐานจิตขอหลายอย่างนะครับคำถามต่อไปนะ ไม่เคยได้ แต่พอ จิตใจโปร่งหรือช่วงที่สบายใจ สิ่งที่ขอจะได้แบบงงๆ เพราะอะไรคะ อ๋ออันนี้ตอบได้เลยครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เนี่ยฮะ คนที่เคยอธิษฐานจิต คนที่เคยสั่งจิต คนที่เคยขอนะฮะ แล้วนะครับ แล้ว ขอยังไงก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเราอธิษฐานจิต ถ้าเราขอเนี่ย บางคนเมื่อไหร่จะได้นะ เมื่อไหร่จะไปขยันขยอให้จิตใต้สำนึกก็ทำงานนะฮะ ไปขยันขยอบางคนโอ้ขอแล้วไม่ได้ ไปโกรธไปฉุนเฉียว ไม่ได้นะครับ จิตใต้สำนึกเขางงกับคำขอของคุณนะครับ สุดท้ายแล้วเขาเขางงเขาก็ไม่หาให้ นะ แต่เวลาเราขอไปแล้วนี่เราทำจิตใจให้สบาย ไม่ยึดติด ปล่อยวาง เดินไป เดินไปเล่นนะฮะ ไปเล่นตามท้องทุ่งนา ทำจิตใจเมื่อจิตใจมันสงบ จิตใจเบิกบาน หรือตอนเรานั่งสมาธิ สิ่งที่เราอยากได้มันจะผุดออกมาทันทีเลย นะฮะ บางคนนะฮะ บางคน อยากกินลำไยสมมตินะครับ อยากกินลำไยไปซื้อตลาดไหนก็ไม่ได้สักที แต่พอมาถึงบ้านหงุดหงิดนะพอมาถึงบ้านแล้ว อยากกินลำไยจัง เวลาทำจิตใจให้สงบ เฉยๆ อยู่เฉยๆ รถลำไยวิ่งผ่านหน้าบ้าน ลำไยโลละสามสิบบาท สี่สิบบาทนะ มันมีอย่างนี้ด้วยนะครับ นะ โอเค โอเค ค่อยๆ ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะนะครับ ปล่อยวางนะครับ ปล่อยวางให้ได้นะครับ เอาคำถามต่อไปครับ อยากรวยต้องทำยังไงอันนี้ครับ มาดูไลฟ์สดนี่เลยครับ อยากรวย อยากเป็นเศรษฐีใหม่นะ มาถูกที่ถูกทางแล้วนะฮะ ไลฟ์สดนี้ครับ จะช่วยให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีใหม่ไปพร้อมกันนะฮะ ไปพร้อมกันด้วยกันนะกับผมเลยนะฮะ เราต้องเป็นเศรษฐีไปพร้อมกัน นะ เดินตามสเต็ป เดินเป็นขั้น ใจเย็นๆนะฮะ ทุกอย่างมันมีขั้นมีตอน การสั่งจิตนี่แหละ การกำหนดจิตของเรานี่แหละ การ ที่ผมพาทำอยู่ทุกวันนี้แหละ จะพาให้ท่านเป็นเศรษฐีใหม่ ไปพร้อมกันนะครับ ผมก็ยังไม่ใช่เศรษฐีนะ แต่ทิศทางของผมนะมันมาแล้วนะครับ <laughs> มาแล้วนะครับ จึงอยากเล่าประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ฝากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบอร์สิบตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้คือผู้สนับสนุนรายการ เศรษฐีใหม่เป็นได้ทุกคนนะฮะ ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้รายการดีๆแบบนี้ก็คงไม่มีนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะ